สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sleeping Moon Studio ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีหัวข้อที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ มาฝากทุกๆคนนะคะ กับหัวข้อทำไมฉันถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่นนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มาสอนว่าคุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองยังไง เปลี่ยนตัวเองในทิศทางไหนนะคะ แต่จะมาแชร์ประสบการณ์ มาเล่าให้ฟังตามสไตล์คนที่เคยคิดแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วเรามาลองคิดไปพร้อมๆกันนะคะว่าการที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเนี่ยเป็นเพราะอะไร บางทีความรู้สึกที่ไม่เก่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากความจริงเสมอไปนะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะมาจากการเปรียบเทียบ การที่เราเปรียบเทียบเราเองกับเพื่อนในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok นะคะ เมื่อเราเห็นคนอื่นที่เขาแบบประสบความสำเร็จหรือว่าทำอะไรได้เยอะมากๆเนี่ย เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนที่ดูเหมือนกับว่าชีวิตของเขาไปไกลมากๆ ตัวเองทำไมถึงยังทำไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นว่าเรากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ้ย ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงอยู่ที่เดิม แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่เก่งนะคะ แต่เพียงแค่ว่าบางคนเขามีจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งจังหวะชีวิตนั้นน่ะมันอาจจะยังมาไม่ถึงเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าคนที่เขาเก่งแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มมาจากการที่เป็นคนไม่เก่งมาก่อน ถูกต้องไหม เหมือนอย่างตอนที่เราเริ่มที่จะฝึกขับรถใหม่ๆ เราก็ไม่เก่งนะ เราไม่เก่งเลย เราทำไม่เป็นเลย เราขับไม่เป็นเลย เราไม่รู้ว่าเกียร์อยู่ตรงไหน เกียร์ไหนเดินหน้า อะไรถอยหลัง คันเร่ง เบรก คลัตช์คืออะไร เราไม่ทราบนะคะ แต่พอเราได้สัมผัส เราได้ลองเหยียบมัน เราได้ลองผิดลองถูก เวลาผ่านไป 6 เดือน เอ้ย เราดีขึ้น เวลาผ่านไป 1 ปี เราขับรถได้ดีมากๆแล้ว เรื่องอื่นก็เหมือนกันค่ะ มันก็เริ่มมาจากการไม่เก่งทั้งนั้นเลยนะคะ มีคนบอกว่าทุกคนจะเก่งครั้งแรกเลยไม่ได้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของทฤษฎีนะคะ ซึ่งก็จะมีทฤษฎีง่ายจากนักจิตวิทยาที่ชื่อ Carol Dweck เขาก็พูดถึงในเรื่องของ mindset หรือวิธีคิดของคนเราเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราไม่เก่ง และจะไม่มีวันเก่งเลย อันนี้เรียกว่า Fixed Mindset นะคะ แต่ถ้าเราคิดว่ายังไม่เก่งแต่เก่งขึ้นได้อีก อันนี้เขาเรียกว่า Growth Mindset ทำให้คนพัฒนาตัวเองได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลานะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะหมายความว่าเรากำลังอยู่ระหว่างการเรียนรู้แค่นั้นเอง เคยมีประสบการณ์จากเพื่อนคนหนึ่ง ก็จะโทรมาบ่นกับเราเสมอว่า เฮ้ยมึงทำไม กูไม่เก่งเลยวะทำไมแบบเพื่อนทุกคนเขาประสบความสำเร็จ มีบ้านมีรถ มีทุกอย่าง แต่ว่าทำไมนะวันเนี้ย ตัวเขาเองอะนะคะ ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหน ยังไม่มีการพัฒนาไปได้ไกล เท่ากับเพื่อนๆคนอื่นเลย ก็เลยแนะนำไปว่าลองออนไลน์หน่อยไหม ลองทำออนไลน์หน่อยไหม คือจริงๆอะตัวเธอเองก็มีความ พูดเก่ง มีความขายเก่งอยู่แล้ว ลองมาจับด้านนี้ไหม ก็แนะนำเพื่อนไปประมาณนี้นะคะ มันเกิดการเปรียบเทียบตั้งแต่ตอนแรก ทีนี้เขาก็เริ่มที่จะถ่ายคลิปตัวเองทุกวัน หัดถ่ายคลิปตัดต่อไลฟ์สด ลงในช่อง TikTok ของตัวเอง ผลปรากฏว่าผ่านไป 1 เดือน ยังไม่มีออเดอร์ ยังไม่มียอดสั่งซื้อ ยังไม่มียอดขายเลย แล้วเขาก็กลับมาคิดอีกว่ามันเหมือนกับการที่กลับมาตอกย้ำความล้มเหลวในชีวิตตัวเอง ในตัวเขาเองอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดแบบนั้นตอนนั้น เดือนนึงอะเวลามันน้อยไปหรือเปล่า เวลามันสั้นไปหรือเปล่า ที่จะพิสูจน์ความสำเร็จของตัวเอง มันอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการหาฐานลูกค้าไหม ขอแค่แบบอย่าหยุดนะ อย่าเพิ่งหยุดนะ นี่ก็เลยผ่านไป 2 เดือน 3 เดือน เอ้ยเขาเริ่มที่จะมียอดสั่งซื้อเข้ามา เขาเริ่มที่จะมียอดขายเข้ามานะคะ ผ่านไป 6 เดือน เขาได้ฝึก เขาเก่งขึ้น เขาเก่งขึ้นในด้านการตัดต่อ เขาเก่งขึ้นในด้านการพูด และเขามียอดขายอย่างที่เขาใฝ่ฝัน ตอนนี้สามารถทำเงินได้หลักหมื่น หลักหลายหมื่นต่อเดือน จากแพลตฟอร์มต่างๆได้แล้วนะคะ อันนี้คือการไม่หยุดพัฒนา ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นตัวนี้จะเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง จริงๆตัวเราเองเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการพูดในการเป็นพิธีกรต่างๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ย ทีนี้พอเข้าไปนะคะ เรา ก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับคนอื่นๆมากมาย ในส่วนของการทำงานของเราเราเต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เรียกได้ว่ามีความมั่นใจในความรู้แล้วก็พื้นฐานในการ เรียนมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ แต่บังเอิญว่าเราไม่ได้เป็นที่พอใจสำหรับคนบางคนสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้เกิดการ คอมเมนต์กันในทางที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง มันทำให้เรากลับมามองว่าเฮ้ย ทำไมเราถึงทำไม่ถูกใจคนอื่นเลย ทำไมเราไม่เป็นที่ยอมรับ และทำไม เราทำออกมาได้แย่มากๆขนาดนั้นเลยเหรอ มันกลับมาทำให้เราด้อยค่าตัวเองว่าเราเฮ้ยไม่เก่งเลย ไม่เก่งเลย เพราะคำพูดของคนคนหนึ่ง มันทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ ไปมากพอสมควรนะคะ ทีนี้เวลาผ่านไปการคอมเมนต์กันในวันนั้นน่ะ มันไม่ใช่เราไม่เก่งเว้ย เราอ่ะมีพื้นฐานของเราอยู่แล้ว แค่ความไม่ถูกใจเฉพาะบุคคล ความที่เขาไม่ได้เป็นเราในวันนั้น ความที่เขาไม่ได้ยืนณจุดที่เรายืน ในเวลานั้น นึกออกไหมคะ ความที่อาจจะไม่ได้ชื่นชอบเฉพาะของเขาเอง เขาแค่ไม่ได้มีวุฒิภาวะในการทำงานร่วมกับคนอื่นแค่นั้นเอง และก็อย่าให้ คำพูดของคนอื่นเนี่ย มาทำร้ายจิตใจเรามากระทบจิตใจเราทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ ทุกคนจะมีความเก่งเฉพาะด้านของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเอาคำพูดหรือน้ำลายราคาถูกของใครเนี่ยมาด้อยค่าความสามารถของตัวเราเอง อ่ะเดี๋ยวมาสรุปประเด็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งเนี่ยให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูหน่อยว่าเรากำลังเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นอยู่หรือไม่ นะคะ เราเคยให้โอกาสตัวเองและลองพัฒนาในสิ่งนั้นๆจริงๆหรือยัง หรือเราแค่ใจร้ายกับตัวเองไปหน่อย เราอาจจะยังไม่เก่งในสิ่งที่โลกกำลังนิยมนะคะ แต่เราอาจจะเก่งในแบบที่ เราคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ก็ได้ เอาละค่ะก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังจนจบ ก็หวังว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้นะคะ จะช่วยให้เราเข้าใจในตัวเองมากขึ้น เคารพตัวเองมากยิ่งขึ้น และมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ จากใจคนที่เคยคิดว่าตัวเองไม่เก่งเหมือนกันสำหรับวันนี้ต้องขอลาเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณ สวัสดีค่ะ